ก่อนจะรับชมคลิปอ่านก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปชักชวนการลงทุนนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwai Channel นะครับ วันนี้เราจะมากาวเกม เอ็น เอฟ ที กันดีกว่านะครับ เกมนี้มีชื่อว่า VoidLight นะครับ ก็ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ สำหรับเกม VoidLight นะครับ เป็นเกมแนว Play to Earn นะครับ ที่จะให้ผู้เล่นนะครับ สวมบทบาทเป็นนักบินอวกาศนะครับ ออกไปสำรวจ เก็บเกี่ยวขุดทรัพยากรต่างๆนะครับ แล้วก็นำทรัพยากรกลับมาเพื่อรับรางวัลที่ฐานนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับรันอยู่บน waxchain นะครับ ก็สำหรับเกม VoidLight นะครับ ตอนนี้มีเพียงแค่เฟสเดียวนะครับ เป็นเฟสเกี่ยวกับการเตรียมตัวก่อนออกเดินทางนะครับ ก่อนที่จะออกไปเดินทางทำภารกิจต่างๆนะครับ เพื่อนๆต้องใช้เวลากับการสร้างฐาน VoidLight ก่อนนะครับ โดยเพื่อนๆนะครับจะต้องส่งโดรนออกไปสำรวจระบบสุริยะที่อยู่ใกล้เคียงก่อนนะครับทำแผนที่แล้วก็เตรียมตัวสำหรับขั้นตอนต่อไปหรือเฟสถัดไปนะครับสำหรับเฟสนี้นะครับจะมีอยู่ สาม ส่วนก็คือ ส่วนแรกนะครับการขุดนะครับจะเป็นการส่งโดรนออกไปสำรวจ แล้วก็เก็บสิ่งของล้ำค่าต่างๆ กลับมายังฐานนะครับเพื่อเป็นรางวัลต่อนะครับการทำวิจัยนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับนำทรัพยากรที่ได้รับจากการสำรวจนะครับมาทำการวิจัยต่างๆ เพื่ออัปเกรด และก็ปรับปรุงความสามารถของฐานเพื่อนๆนะครับส่วนที่สามนะครับคือการ stake นะครับในส่วนของการ stake นะครับเพื่อนๆสามารถนำ VoidLight เอ็น เอฟ ที นะครับไปใช้ในการ stake เพื่อรับรางวัลตอบแทนได้นะครับต่อไปนะครับในส่วนของหน้าต่างตัวเกมนะครับหลังจากที่เพื่อนๆนะครับซื้อ เอ็น เอฟ ที โดรนมาแล้วนะครับก็จะโชว์ขึ้นตามนี้เลยนะครับด้านบนตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามีช่องในการส่งโดรนนะครับอยู่ แปด ช่องนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ามี แปด ช่องนะครับ ซึ่งนะครับยิ่งเพื่อนๆนะครับเปิดช่องมากเท่าไหร่นะครับก็จะได้รับ reward มากขึ้นเท่านั้นนะครับยกตัวอย่างเช่นในรูปนะครับช่องแรกนะครับเพื่อนๆจะได้รับ reward คูณศูนย์นะครับก็คือได้ หนึ่ง แต่ถ้าหากช่องที่สองนะครับเพื่อนๆจะรับ reward อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเพิ่มโบนัสมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ช่องที่สามนะครับเพิ่มโบนัสมา สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับจนถึงช่องสุดท้ายนะครับเพื่อนๆจะรับ reward อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะครับมีทุนในการเปิดช่องก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับในการลงทุนเพราะว่าจะได้รับ reward ค่อนข้างเยอะนะครับในการส่งไปขุดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาเพื่อนๆส่งโดรนไปขุดนะครับจะมี delay ด้วยนะครับเรามาดูในส่วนของ เอ็น เอฟ ที ของตัวเกมกันดีกว่านะครับในหน้าของเว็บไซต์นะครับมีอยู่ สาม รูปนะครับก็คืออันแรกนะครับ Standard Excavator Drone นะครับสำหรับโดรนอันนี้นะครับจะเป็นโดรนที่ใช้สำหรับในการขุดหาทรัพยากรนะครับ แล้วก็ Improve Recon Drone นะครับสำหรับโดรนตัวนี้นะครับไม่สามารถขุดหาทรัพยากรได้นะครับแต่เอาไว้ใช้สำหรับเพิ่ม reward ให้กับโดรนตัวแรกนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับ Station Pass นะครับอันนี้นะครับเปรียบเสมือนตั๋วให้สิทธิพิเศษต่างๆสำหรับผู้ที่ถือนะครับเช่นสิทธิ์ Whitelist สิทธิ์ Airdrop อะไรพวกนี้นะครับซึ่งคิดว่านะครับถ้าหากตัวเกมมีเฟสที่สอง เฟสที่สามนะครับในการประกาศเริ่มเฟสต่างๆนะครับจะมีการจัดกิจกรรมต่างๆนะครับก็ถ้าหากเพื่อนๆนะครับถือตั๋วใบนี้เอาไว้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับในการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับโดยที่เพื่อนๆนะครับไม่ต้องไปแย่งกับผู้เล่นคนอื่นอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ roadmap ของตัวเกมนี้นะครับในช่วง quarter ที่หนึ่งนะครับตอนนี้ได้เปิดเกมให้เพื่อนเข้าไปเล่นแล้วนะครับแล้วก็ มีระบบต่างๆ ก็คือระบบการขุด ระบบการวิจัย การ stake และก็การ craft นะครับ ในส่วนของ quarter ที่สองนะครับจะเป็นการอัปเดตเฟสที่สองนะครับคือเฟสนี้นะครับจะมีการเพิ่มระบบพิมพ์เขียวเข้ามา แล้วก็ระบบการเล่นแบบ Play to Earn ที่มากขึ้นนะครับคืออาจจะเป็นให้ผู้เล่นนะครับบังคับโดรนออกไปสำรวจเองก็ได้นะครับแล้วก็เฟสที่สามนะครับยังไม่มีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับต้องรอติดตามข่าวสารในอนาคตนะครับอ่ะเรามาต่อกันในส่วนของ Whitepaper กันดีกว่านะครับเฟสที่หนึ่งนะครับเรื่องของการขุดนะครับคือการส่งโดรนออกไปสำรวจโดยตัวเกมนี้นะครับมีโดรนทั้งหมดสอง ประเภทนะครับแต่ละประเภทมีอยู่ สาม ระดับนะครับโดยโดรนประเภทแรกนะครับคือ Excavator Drone นะครับเป็นโดรนที่ใช้ในการขุดนะครับมีระดับ Common Rare และก็ Epic นะครับซึ่งนะครับระดับ Common นะครับกำลังในการขุดอยู่ที่ สี่ ระดับ Rare นะครับกำลังในการขุดอยู่ที่ สิบหก แล้วก็ระดับ Epic นะครับกำลังในการขุดอยู่ที่ หกสิบสี่ นะครับยิ่งระดับสูงนะครับกำลังในการขุดก็สูงขึ้นนะครับแล้วก็โดรนประเภทที่สองนะครับ Recon Drone นะครับเป็นโดรนที่ใช้ในการสแกนหาทรัพยากรให้กับโดรนประเภทแรกนะครับซึ่งโดรนแบบที่สองนะครับไม่สามารถขุดหาทรัพยากรได้เองนะครับเป็นเพียงแค่เพิ่ม buff ให้กับโดรนประเภทแรกเท่านั้นนะครับซึ่งมี สาม ระดับเช่นกันนะครับคือ Common Rare แล้วก็ Epic นะครับก็สำหรับ Common นะครับจะบวกโบนัสอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับระดับ Rare นะครับ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Epic นะครับ หกร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับคิดว่าโดรนแบบแรกนะครับขุดได้น้อยนะครับก็ให้เอาแบบที่สองนะครับไป buff เพิ่มนะครับอะไรประมาณนี้นะครับในตอนเริ่มเล่นนะครับผู้เล่นจะมีช่องฟรีทั้งหมด สาม ช่องนะครับคือสล็อตที่หนึ่ง สล็อตที่สอง แล้วก็สล็อตที่สามนะครับซึ่งสล็อตที่สี่ถึงแปดนะครับเพื่อนๆต้องใช้เหรียญภายในตัวเกมนะครับในการเปิดช่องนะครับเวลาส่งโดรนไปแต่ละครั้งนะครับจะมี cooldown แล้วก็ตัวส่งยานนะครับจะไม่มี cooldown นะครับตัวอย่างที่เขายกมาคือสมมุตินะครับสามช่องแรกที่ได้ฟรีมานะครับเพื่อนๆมีโดรนอยู่ทั้งหมดแปดลำนะครับเพื่อนๆสามารถส่งโดรนไปเป็นแบบสาม สาม สองได้นะครับเพราะว่าตัวเกมนี้นะครับกำหนดไว้ว่าสล็อตสูงสุดนะครับสามารถส่งได้สามตัวละครอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆนะครับยิ่งปลดล็อกช่องมากเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็จะได้รับ reward เพิ่มมากขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับช่องแรกนะครับโบนัสอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับช่องที่สองนะครับโบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช่องที่สามนะครับโบนัส สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับจนช่องสุดท้ายนะครับโบนัสอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ที่มันเป็นแบบนี้ครับเพราะว่าทีมผู้พัฒนานะครับอยากให้ผู้เล่นนะครับเล่นเพียง ไอ ดี เดียวนะครับไม่อยากให้ผู้เล่นเล่นหลาย ไอ ดี นะครับก็เลยเพิ่มสล็อตเพิ่มมาเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็สามารถส่งไปได้เรื่อยๆเลยนะครับแบบวนไปเรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่าฐานส่งยานไม่มี cooldown นะครับต่อไปนะครับระบบวิจัยนะครับโดยศูนย์วิจัยของตัวเกมนี้นะครับใช้เพื่อสร้างโดรนแล้วก็อัปเกรดโดรนเพื่อความหนำใจในการขุดนะครับซึ่งในการทำวิจัยนะครับจะใช้เหรียญ วี แอล ที ของตัวเกมเป็นค่าใช้จ่ายในการทำวิจัย ส่วนระบบ Stack นะครับก็เป็นการนำ เอ็น เอฟ ที ไปฝากไว้กับระบบนะครับแล้วก็จะได้รับรางวัลเป็นเหรียญต่อชั่วโมงไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับมีระบบบัตร วี ไอ พี ด้วยนะครับมันก็คือ Ownership Certificate นะครับอันนี้เปรียบเสมือน land เลยนะครับก็คือคนที่ครอบครองนะครับจะได้รับเปอร์เซ็นต์ก็คือคนที่มีตั๋วใบนี้นะครับจะได้ ศูนย์ จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากการขุดของโดรนทั้งหมดในพื้นที่นะครับก็เปรียบเสมือนเจ้าของ land อะไรประมาณนี้แหละครับ tokenomics ของเกมนี้นะครับเป็นเกมเหรียญเดียวนะครับคือ วี แอล ที นะครับมี Total Supply ทั้งหมด หนึ่ง ล้านล้านเหรียญเลยนะครับใช้กับทุกการทำธุรกรรมที่มีค่าใช้จ่ายในเกมเลยนะครับก็ในอนาคตนะครับจะมีร้านค้าเพิ่มเติมเพื่อให้เพื่อนๆนะครับเอาเงินไป burn กันได้ด้วยนะครับก็ต้องดูในอนาคตนะครับว่าระบบการ burn ของเกมนี้ค่อนข้างดีไหมนะครับเพราะว่าเหรียญจะเฟ้อเกินไปหรือเปล่าถ้าหากเหรียญเฟ้อนะครับค่าเงินของเหรียญก็จะต่ำลงอะไรประมาณนี้นะครับก็ถ้าหากเพื่อนๆนะครับสนใจจะเล่นเกมนี้นะครับสามารถซื้อ เอ็น เอฟ ที ต่างๆได้ใน Atomic Hub นะครับแล้วก็สามารถเข้าเล่นเกมได้แล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหากใครมีคำถามสงสัยตรงไหนหรือให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าถ้าหากเพื่อนๆนะครับไม่กล้าคอมเมนต์นะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับบ๊ายบาย